ททบห้าร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินนั้น มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ซึ่งที่นี่ใช้การรักษาแบบคู่ขนาน ระหว่างการตรวจรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนไทย เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับบริการได้รับประโยชน์ที่สูงที่สุด ด้วยการรักษาที่มีประสิทธิภาพ และครบวงจร ทำให้เป็นที่ยอมรับแก่ประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ
เมื่อประชาชนเดินทางเข้ามาเพื่อเข้ารับการรักษาแบบแพทย์แผนไทยแล้ว ต้องเดินมาลงทะเบียนที่เวชระเบียนบริเวณนี้ก่อนที่จะให้คนไข้ไปยังจุดให้บริการต่างๆ หลังจากที่เราคัดกรองคนไข้ และคุณหมอแพทย์แผนไทย เขารู้ว่าคนไข้จะต้องได้รับการรักษาโดยการนวดหรือประคบ ก็จะมาที่ห้องสำหรับนวดกับประคบ การนวดเพื่อดูแล เราสามารถนวดได้สองแบบ ก็คือ นวดแบบเชลยศักดิ์และราชสำนัก ในห้องนวดเราสามารถทำการนวดได้ทั้งสองอย่าง สำหรับการประคบหรือการนวด ก็คือการทำให้เส้นเอ็นกล้ามเนื้อเกิดการคลายตัว ไม่ว่าจะด้วยใช้ฝีมือการนวด หรือว่าใช้สมุนไพร ซึ่งส่งผ่านมายังลูกประคบ ผ่านความร้อนเพื่อที่จะให้คนไข้ผ่อนคลาย หายปวด ข้อติดก็จะลดลง ความเจ็บปวดก็จะลดลง มีความสบายขึ้น และก็จะหายจากโรคที่เขาทรมาน นี่เป็นตัวอย่างของการบริการที่นี่ ในบริการแรก การบริการฝังเข็มจะมีห้องฝังเข็มสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ ข้อยึด ข้อตึง ตลอดจนโรคบางโรค แม้แต่โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศชาย ก็จะสามารถรับบริการที่ห้องฝังเข็มที่นี่ได้
ก็การบริการฝังเข็มของเรานะครับ หลักๆก็คือเน้นในกลุ่มผู้ป่วยที่ทางระบบกล้ามเนื้อนะครับ เช่นปวดกล้ามเนื้อ ปวดตามข้อนะครับ ปวดตามระบบประสาทนะครับ หรือแม้แต่คนไข้ที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงอัมพฤกษ์อัมพาตแบบนี้ครับ หรือว่ากลุ่มคนไข้สโตรกที่เป็นหลังจากระยะเฉียบพลันมาใหม่ๆนะครับ พวกนี้ก็มีการศึกษาว่าได้ผลเหมือนกันนะครับ คนที่จะเข้ามารับบริการก็คือ หนึ่งก็คือต้องมีความพร้อมนะครับ ไม่ไม่ไม่กลัวเรื่องเข็มนะครับ สองก็คือว่าต้องไม่มีปัญหาเรื่องการแข็งตัวของเลือดนะครับ สามก็คือบริเวณที่ฝังเข็มเนี่ยจะต้องไม่มีภาวะอักเสบหรือติดเชื้อนะครับ แล้วก็คนไข้ก็ต้องอยู่ในภาวะที่ชีพจรมั่นคงนะครับ ไม่อยู่ในภาวะวิกฤตครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ หลักๆก็คือกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อ ออฟฟิศซินโดรมนะครับ ปวดหลัง ปวดเอวนะครับ ปวดข้อนะครับ เอ็นอักเสบนะครับ
หลักการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยไม่เหมือนการแพทย์แผนปัจจุบัน ผู้ป่วยทุกคนจะต้องถูกตรวจสอบธาตุเจ้าเรือนก่อนว่า ธาตุเจ้าเรือนเป็นแบบไหน จากนั้นก็จะมีการปรุงและก็จ่ายยา การจ่ายยาของแพทย์แผนไทย ซึ่งจะเป็นยาเฉพาะตัวของผู้ป่วย โดยสมมติฐานของโรคในการวินิจฉัยของแพทย์แผนไทย อาจจะไม่ได้รับยาเหมือนกันเลย อันนี้เป็นยาเฉพาะของผู้ป่วยจริงๆ ทางโรงพยาบาลจึงมียาสมุนไพรทั้งหมดกว่า สี่สิบ รายการ และมียาที่ปรุงเฉพาะผู้ป่วยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิด รักษาถึง สิบเจ็ด กลุ่มโรค เช่น โรคข้อเข่าเสื่อม ไมเกรน ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์ อัมพาต และโรคสะเก็ดเงิน โดยทางโรงพยาบาลได้จัดห้องสำหรับผู้ป่วยที่รักษาด้วยยาสมุนไพร และมีเปิดคลินิกเฉพาะเพื่อดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยใน สี่ กลุ่มโรค คือ ข้อเข่าเสื่อม โรคสะเก็ดเงิน โรคอัมพฤกษ์ อัมพาต นอกจากนี้เรายังมีการออกหน่วยแพทย์แผนไทย ให้เป็นที่รู้จักกันในชุมชน
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ได้นำภูมิปัญญาพื้นบ้าน มาขับเคลื่อนงานแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก จนทำให้ที่นี่ได้รับรางวัลต้นแบบการแพทย์แผนไทยระดับเพชร จากกระทรวงสาธารณสุข ถือว่าเป็นรางวัลที่การันตีคุณภาพการทำงานของบุคลากรในโรงพยาบาลทุกคน สวัสดีค่ะ